สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับไฮไลท์กีฬาในวันพุธฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองคู่ที่สองนะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงบ้างหลังจากที่นัดแรกเป็นทีมดังของฝรั่งเศสชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆครับ เริ่มที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองคู่ที่สองครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ข่าวดีของแซงต์แชร์กแมงทีมของลุยส์เอริเก้ก็คืออุสมันเดเบเล่หายบาดเจ็บกลับมาซ้อมครั้งสุดท้ายหลังจากเดมเบเล่ยิงประตูชัยให้ทีมบุกชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ ในนัดแรก ส่วนแกนหลักที่เหลือของปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมครับทั้งอัชราฟ คากิมีเจ้าเนเวส วิตินยา ฟาเบน รุยส์รวมถึงแนวรุกอย่างเดมเบเล่ เดชิเรดูเอและคาวิชา กอเรสเคเลียปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสไปก่อนหน้านี้แล้วพวกเขาต้องการทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศและไปคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรให้ได้ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลก็ไม่เคยได้แชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่มาก่อนครับพวกเขาก็มีข่าวดีเหมือนกันริคาโด คาลาฟิโอรีกองหลังอิตาลีหายเจ็บกลับมาซ้อมเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนมีนาคมเช่นเดียวกับยูเลียนทิมเบอร์ก็หายบาดเจ็บมีชื่อไปกรุงปารีสด้วยเช่นกัน ส่วนแกนหลักที่เหลือของทีมปืนใหญ่พร้อมครับนำโดยกัปตันทีมมาตินโอเดกาโทมัสปาเต ดิแคนไรส์และแนวรุกอย่างบุกโยซาก้ามิเกลเมริโนและกราเบรียลมาติเนลลี่ คู่นี้เตะคืนวันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมครับ เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนัดแรกปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกชนะอาร์เซนอลมาก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ไปดูกิจกรรมมวยไทยมาสเตอร์คลาสครับจัดต่อเนื่องที่เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์เป็นประเทศที่สี่ต่อจากฮ่องกงบราซิลและอังกฤษโดยมีคุณชลิตรัตน์จันทรุเบกษารองประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาเป็นประธาน รวมโดยคุณโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยคุณปรีชาลาลุนรองผู้ว่ากกทฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬา กิจกรรมครั้งนี้มีนักมวยไทยชื่อดังสามคนคือแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์และนิโคคาริโลยอดนักชกขวัญใจเจ้าถิ่นสกอตแลนด์มาเปิดคลาสมวยไทยให้ชาวสกอตและใกล้เคียง มีคนมาร่วมคลาสเป็นจำนวนมากกว่าสามร้อยคนครับ นอกจากนี้ยังมีการมอบป้าย standard มวยไทยยิมให้กับค่ายมวยไทยในสกอตแลนด์ที่ผ่านมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยจำนวนสิบแห่ง นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การอำนวยความสะดวกเพื่อการขอวีซ่าเรียนมวยไทยหนึ่งร้อยแปดสิบวันเดินทางมาเรียนมวยไทยในค่ายมวยมาตรฐานของประเทศไทยครับ ปิดท้ายที่คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนายกสมาคมลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานโอลิมปิกไทยก่อนหน้านี้ออกมาแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงครับโต้ทางฝั่งศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์รองประธานโอลิมปิกไทยปมเลือกตั้งประธานโอลิมปิกไทยไม่มีการซื้อเสียงสองร้อยล้านบาทครับ
ผมทราบว่าท่าน
ขณะที่คุณมนตรีชัยพันธ์อดีตรักษาการผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยแจ้งเรื่องกองทุนสองร้อยล้านบาท
ไม่อยาก โดยตลอด
จัดตั้งเพื่อสนับสนุนและให้การช่วยเหลือสมาคมกีฬา
นะครับแต่เมื่อคิดว่าจะลงเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อเสียงและไม่ขัดกับกฎหมายแต่อย่างใด
ถามว่าผมมี
ด้านสมาคมกีฬารักบี้มองช่องทางฟ้องร้องฐานหมิ่นประมาทหลังจากถูกศาสตราจารย์พิเศษเจริญกล่าวหาว่ารับเงินซื้อเสียง ห้า ล้านบาท จากคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมซึ่งลงชิงตำแหน่งประธานโอลิมปิกไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งผลการเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นคุณพิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดได้รับคะแนนโหวตมากกว่าได้เป็นประธานโอลิมปิกไทยคนใหม่ สำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับอาร์เซนอลไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงที่ฝรั่งเศสนัดแรกทีมปืนใหญ่ของอังกฤษแพ้มาก่อน ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับดูกันว่าจะพลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบได้หรือไม่เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ